คอเลสเตอรอลสูง ไขมัน LDL สูงกว่า HDL ทั้งที่ไม่กินทอดเลยทำไมยังสูงเราบกพร่องอะไรไหมตอบง่ายๆนะครับไม่ได้บกพร่องอะไรหรอกครับ LDL มักจะสูงกว่า HDL อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราสามารถลด LDL ได้ไหมเรามีปัจจัยอื่นร่วมด้วยไหมที่เราจะต้องกังวลถ้า LDL สูงแค่100 100นิดๆ130ไม่ได้น่ากังวลอะไรนะครับถ้า LDL แบบล่อไป200อย่างเงี้ยแล้ว HDL แค่แบบ 4-50 ร่วมกับไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับอันนี้อันตรายมากหรือเราสูบบุหรี่ดื่มเหล้าหัวใจเต้นผิดจังหวะเคยแน่นหน้าอกมาก่อนอายุมากแล้วนะครับเป็นเบาหวานด้วยมีพุงด้วยเนี่ยแล้ว LDL สูงมากๆอันนี้วันดีคืนดีระวังหัวใจวายลดไม่ยากครับไม่กินมันไม่กินทอดแต่ LDL ยังสูงอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินไฟเบอร์กากใยน้อยนะครับใยอาหารอย่างเช่นจากพวกถั่วเปลือกอ่อนที่บอกไปนะครับเพิ่มไฟเบอร์จากผักใบเขียวผักผลไม้ถั่วเปลือกอ่อนอะโวคาโดเมล็ดแฟลกซ์เมล็ดเจีย cacao มัทฉะพวกนี้ช่วยได้หมดเลยแต่สำคัญคือถั่วเปลือกอ่อนเนี่ยมันช่วยลด LDL ได้นะครับถั่วเปลือกอ่อนหลากชนิดนะไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถั่วเปลือกอ่อนหากันได้ตามสะดวกเลยหรือถ้าใครอยากได้ถั่วออร์แกนิกพิมพ์ว่าถั่วอ่อนออร์แกนิก